วันนี้ผู้ร่วมเดินทางน่าจะประมาณ10 กว่าคัน พักตรงนี้สักชั่วโมง2 ชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันต่อบรรยากาศ ร่มรื่นมาก ต้นไม้เขียวๆ วันนี้หวยออกที่ผมนะครับ
สงสัยวันนี้เราได้กลับบ้านเย็นหน่อยครับ
นี่ไงคนนำ นี่ไงคนนำอ่ะ
อ๋อพี่บิ๊กมีกล้องแล้วก็อุ่นใจแล้ว
เตรียม เกงขาสั้นมาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามาพี่ ไม่ได้เล่นพี่
ผมมีหมดเลยนะบล็อกไฟฟ้าสายพานฟิว <laughs> มีหมดอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ในจุดที่1แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กันกี่คันนะ7 คัน เขาจะเดินทางไปเจอน้องคลองหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เดินรออยู่ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อยเก็บภาพตรงนั้นอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็อยู่กันตรงปั๊มปตท.นะครับตรงคลอง7เพื่อนๆมารวมกันครบแล้ว นะครับวันนี้ผู้ร่วมเดินทางน่าจะประมาณ10 กว่าคัน ยังไม่ได้นับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางเข้านครนายกกันนะครับผม จะไปเดี๋ยวจะไปแวะคาเฟ่กันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาแวะพักจุดแรกกันแล้วนะครับผมตอนนี้เราอยู่ตรงเขาเรียกว่านครนายกแล้วเนาะ มา คาเฟ่นะครับชื่อร้านว่า เดี๋ยวผมดูก่อนชื่อร้านว่าร้านกาแฟกับต้นไม้นะครับ นี่ บรรยากาศ ร่มรื่นมาก ต้นไม้เขียวๆ ก็โดยรวม พาเข้าไปดูครับว่าด้านในเป็นไงบ้าง
ผ่านก็เชิญเลยนะครับกระเพาะปลามาแล้วครับกระเพาะปลา
อ๋อแล้วพี่อยู่กับใครเนี่ย เดี๋ยวผมส่ง location ให้พี่
นั่งกินร้านเนี่ยพี่บายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวผม เอาสาขาเล็กเป็นไรพี่
ผมว่าง่ายมันด้วย มันไม่ต้องมาทำใหม่
สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
วันนี้
scooter
พาไปไหนครับผม
วันนี้เขาไปนครนายกครับเห็นบอกว่านครนายกแต่ไม่เห็นยกสักทีนะครับ
<laughs> บรรยากาศน่านั่งนะครับติดกับแม่น้ำน่าจะเป็นคลองรังสิตนครนายกอะไรพวกนี้ เป็นแนวคาเฟ่ไม้ๆชิวๆเย็นครับแดดร้อนก็จริงแต่ว่ามัน ค่อนข้างเย็น เราไปสั่งเครื่องดื่มดีกว่า
พี่บิ๊กเอาอะไรพี่
เอาชามะนาวดีกว่า
ชามะนาวเป็นสองครับพี่
บรรยากาศในร้านนะครับตรงเคาน์เตอร์
มะนาวสองชานมเย็นหนึ่ง
เป็นสไตล์วินเทจนี่มี เจคเก้นคอปด้วย บรรยากาศภายในร้านนะครับสวยงาม เปิด 8:30 ปิด 4:30 นะครับอยู่ทุกวันจันทร์ ตรงข้างหน้าร้านเนี่ยเขาจะมีขายพวก ต้นไม้ พันไม้เนี่ยให้ไปปลูกนะครับบรรยากาศก็ค่อนข้างดี เดี๋ยวเราจะพักดื่มเครื่องดื่มกันที่นี่สักครู่นะครับ รอเพื่อนๆที่มีหลงกันบ้างเมื่อกี้ แล้วก็มีบางคันมีปัญหาก็ เดี๋ยวเราเพื่อนๆมาครบนะครับพักตรงนี้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไป น้ำตกกันต่อนะครับ นครนายกไหมครับป๋า
โอ้โหนครนายกจริงๆครับไม่ยกกันเลยอีกแล้วเหนื่อยเลย
<laughs> วิวดีนะครับวันนี้วิวดีวิวดี เป็นไงบ้างครับพี่โฟก
ร้อนดีครับ
สนุกไหมครับ
โอเคครับบิดกันไม่ยกเลย
<laughs>
หมอบกันอย่างเดียว
เป็นไงบ้างครับพี่ดิกกี้
สนุกดีครับสนุกดี อากาศร้อนไปนิดนึง
<laughs> ตอนนี้ก็มาอยู่ วังกุตภาแคมปิ้งนะครับรีสอร์ทนครนายกพอเพื่อนๆมาถึงกันแล้วก็เดี๋ยวจะพักผ่อนเล่นน้ำกันตามอัธยาศัย นะครับรถผม วิ่งโดยไม่ต้องสตาร์ท ไม่ติด จะเป็นยังไงเดี๋ยวดู
ซื้อมาด้วยตะกร้า
ยืมมาป่ะยืมมา
อีเบียร์นะครับ
หวยออกวันนี้หวยออกที่ผมนะครับ
โอ้โหนี่สงสัยวันนี้เราได้กลับบ้านเย็นหน่อยครับ
หวยออกที่ผมเลยงวดนี้
69ซื้อไปแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับวันนี้คนอื่นไม่เป็นไรผมเนี่ยแหละ
ดูดิเนี่ย ได้แล้วมีขี้เหมาปลอม แหม
<laughs> เป็นไงบ้างครับน้องบอล
ดีครับพี่
เป็นไงบ้างครับน้องนาที
ยอดครับ ตั้งวาวกันตรงนี้เลยครับ จึ้ง
แล้วมีอะไรหลุดเปล่าวะ
อะไรวะ จะมาแล้วเนี่ย
ก็กลับมาถึงร้านเรียบร้อยนะครับวันนี้มีทั้งความสนุกมีทั้งอุปสรรค นะครับยังไงก็ถ้าชอบให้ผมออกไปทริปหรือว่าอยากให้ผมรีวิวหรือไปเที่ยวอะไรเดี๋ยวผมจะเก็บกิจกรรมสนุกสนุกออกมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับทาง YouTube แห่งนี้แหละครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ยังไงก็อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มาบอกแล้วกัน นะครับผมขอบคุณมากนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย